สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Daddy Singh นะครับ วันนี้เราจะถอดแบตเตอรี่รถยนต์นะ มันหมดนะ แบตมันหมดนะ เมื่อเช้าสตาร์ทไม่ติดนะ ผมก็จะถอดไป ล้างเพื่อเอาตะกันจากแผ่นธาตุมันออกนะครับ มันจะยืดอายุการใช้งานได้ประมาณหกถึงหนึ่งปี หกเดือนถึงหนึ่งปีนะ นี่แบตนี้ลูกนี้มันประมาณ สามปีแล้วนะ จริงๆมันต้องเปลี่ยนแล้วแหละ แต่ผมจะโกงอายุมัน จะใช้ใช้ได้ประมาณหกเดือน ท่านผู้ชมก่อนที่เราจะเอาแบตไป แก้ไขที่มันเสื่อมสภาพที่มันสตาร์ทไม่ติดนั้น เราต้องมาเช็คก่อนนะว่ามันเป็นที่แบตจริง ๆ หรือเปล่า ให้สังเกตว่าแบตในอายุการใช้งานมันใช้มากี่ปีแล้ว ถ้าเกิดเพิ่งใช้มาได้ปีหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าไดนาโมมันเสียก็ได้นะ ก็คือไดชาร์จอะมันเสียทำให้ชาร์จแบตไม่เข้างั้นเราต้องมาเช็คว่า ไดชาร์จมันเสียหรือเปล่า แต่ว่าอันเนี้ยผมรู้เลยว่าแบตมันเสียเพราะว่าแบตมันสามปีแล้วมันน่าจะหมดอายุแล้ว มันมีตะกันอะไรเกาะเยอะเลยเดี๋ยวลองมาผมทำคนเดียวนะเนี่ย มันจะลำบากหน่อย มันเป็นที่ไดนาโมหรือเป็นที่แบตนะ ถ้าเกิดคนที่ไม่รู้นะครับ ก็คือ วัดปุ๊บ ตอนนี้สตาร์ทเครื่องนะขึ้นมาประมาณสิบสี่ หรือสิบห้าโวลต์นะครับ ก็คือตอนนี้คือไดนาโมมัน คือไดชาร์จมันไม่เสียนะ ถ้าเกิด ไดชาร์จ มันเสียมันก็จะขึ้นประมาณสิบสองโวลต์ เท่ากับ โวลต์ของแบตเตอรี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะถอดแบตไปทำการล้างตะกันออกนะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าพอล้างตะกันออกแล้วมันจะใช้ได้หรือเปล่า คือเมื่อเช้าเนี่ยผมสตาร์ทแล้วสตาร์ทไม่ติด เลยต้องมา เอาคันนู้นมามาจ้ำพ่วงนะ เดี๋ยวเรามาถอดกันเลยนะก็คือถอดไขน็อตตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะ แล้วเดี๋ยวจะถอดออกไป โอเค เดี๋ยวไป ถอดเสร็จแล้วจะถ่ายดูอีกทีไป ก็ถ่ายยัง เอาละครับผู้ชมตอนนี้เราก็ถอดแบตออกมาแล้วนะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะ ถอดฝามันนะ ถอดฝามันทุกฝาเลยแล้วจะไปเทน้ำกันเอ้ยน้ำกรดออก อันนี้สำหรับแบบ คนเงินช็อตนะแบบผมเนี่ย จริงๆมันก็เปลี่ยนได้แล้วอ่ะสามปี แต่ว่ามันสามารถยืดใช้งานได้อีกประมาณ หกเดือนถึงหนึ่งปี นะ ใครยังไม่รู้ก็ทำตามได้นะ มันเป็นน้ำกรดนะท่านผู้ชม ก็ถ้าเกิดใครจะทำก็อย่าลืมใส่ถุงมือนะ เดี๋ยวเราก็จะ
เอากาคู่มาเนี่ย
นี่นะโอ้โห มองดูข้างในไม่รู้กล้องเห็นไหมนะลองส่องดูนะ ข้างในก็แผ่นตะกันเป็นแผ่นตะกั่วแผ่นธาตุนะ มันก็จะมีตะกันอะไรมาเกาะตามแผ่นนะนี่แหละ มันทำให้เก็บประจุไม่อยู่นะ เดี๋ยวเราจะไปเท เดี๋ยวผมก็ไปหาที่เทก่อนนะ เทที่มัน ไกลๆบ้านหน่อย เนี่ยผมจะมาเทตรงนี้นะ ท่านผู้ชมทั้งหลาย ผมจะเทแล้วนะ อืมเทแล้ว ทำไมเหมือนไม่ค่อยออกเลยวะหรือมันออกหมดแล้ว เอาออกหมดแล้วนะออกไวมาก น้ำกรดพวกนี้ทำไมไม่เห็นฟู่เลยวะ
มันจะระเบิด
น้ำกรดมันระเบิด อืม แล้วเดี๋ยวผมคว่ำมันอย่างนี้ก่อนนะให้มันออกให้หมดนะ โอ้โหเนี่ยดูชมดูดิ มันเป็นแบบเป็นตะกันออกมานะเนี่ย ที่ใบไม้เนี่ยเห็นไหมเป็นตะกันออกมาเนี่ยเนี่ยความสกปรกของมัน เดี๋ยวต้องมาล้างความสกปรกพวกนี้ออกไปนะ เมื่อเราเทน้ำกรดออกไปหมดแล้วนะ แล้วก็เอาน้ำร้อนที่ต้มมาแล้วนะเดือดๆนะอุ้ยแล้วก็ใส่ไปนะ กรอกใส่ไป อันนี้ผมไปทำ ทำการทำให้ข้างในมันร้อนก่อนนะมันจะได้ไม่เสียความร้อนไป ตอนเทน้ำร้อนไป อีกทีโอ้โหเนี่ยออกมาดำๆเลยนะตะกัน เนี่ยอันนี้เราก็จะใส่จริงๆนะน้ำร้อน จะพอไหมวะเนี่ยหกเต็ม
ไม่ระเบิดใช่ไหม
อืม
อืมเหม็นอะ
อืมมันจะมีกลิ่นนะมีกลิ่นไอกรดออกมา เกือบไม่พอนะ <laughs> น้ำร้อนเกือบไม่พอนะ โหดูสิเนี่ย กดมันออกแบบปุดๆเลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็ มาดิลงมาที่ข้าวเลย เดี๋ยวเราก็ปล่อยทิ้งไว้ ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้สักห้าถึงสิบนาทีนะแล้วก็จะมาคว่ำมัน มาคว่ำมันเอาพวก ตะกันออกไปก็ใส่น้ำร้อนประมาณสองรอบถึงสามรอบนะจนกว่า คว่ำแล้วความดำมันจะไม่มีนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอทำเสร็จแล้วมันจะใช้ได้หรือเปล่า ไป ไป
Few moments later.
ตอนนี้ก็ครบสิบนาทีนะมันที่ใส่น้ำร้อนไปนะ สิบนาทีที่ใส่น้ำร้อนนะครบแล้วเราก็จะลองมาเท ออกนะว่ามันจะมีตะกันออกมาหรือเปล่าเทปุ๊บปุ๊บพับพับเลย โอ้โห จะเป็นสูตรแล้วมันมีไอด้วยนะ นี่นะร้อนเลยนะ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำล้างเข้าไปนะ ก็ใส่น้ำร้อนล้างแบบนี้สัก สองสามสองสามครั้งนะ แบบนี้สองสามครั้งจนกว่าไอ้ดำๆมันจะออกมาหมดนะ เขย่าเขย่าร้อนๆลูก น้ำกรดกัดมือนะท่านผู้ชม แสบเลยเป็นแผลนี่มันมี พวกเศษนี่ออกมานะเศษตะกันที่มันเกาะอยู่กับแผ่นเพจ มาตักน้ำเข้าไปเลยเนี่ย นี่นะล้างแบบนี้นะ ก็ได้เฮ้ยโอ้โหมันกัดตะไคร่ออกเลยว่ะ ดีอ่ะน้ำกรด เริ่มคันแล้วเนี่ย อันนี้ หมดเลย นี่นะน้ำมันก็จะขุ่นๆนะเห็นเปล่า ออกจะดำๆเลยนะ นี่ นี่คือความสกปรกที่มันเกาะอยู่ข้างในนะ นี่นะผมก็จะใส่น้ำ เข้าไปแล้วก็จะเทอีก อาตากล้องขยับไปหน่อยเดี๋ยวก็ น้ำกรดกระเด็นใส่ อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะถ่ายเดี๋ยวผมก็ เทไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวผมก็ไปตัดเร็วๆเลยนะ นี่นะการ ซ่อมแบตเตอรี่ ให้กลับมาใช้ได้ใหม่หลังจากใช้ไปสามปีแล้วนะ มันก็จะเหนื่อยหน่อยนะใครไม่อยากทำก็ ไปซื้อใหม่ สองพัน สองพันห้าร้อย นะแบตเตอรี่ แต่ผมแค่อยากจะลองทำไปเถอะมันใช้ได้เปล่าแต่ก็จะใช้จริงๆนั่นแหละ นะซ่อมแบตเตอรี่ให้กลับมาใช้ใหม่ในงบ ไม่ถึง สองร้อย
Wow.
อืม
เอาละครับท่านผู้ชมเมื่อเรา ล้างจนตะกันมันออกไปหมดแล้วนะมันสะอาดแล้วนะ ต่อไปเราก็จะ เอาน้ำกลั่นมาล้าง น้ำประปาที่มันอยู่ข้างในนี้อีกทีนึงนะเพราะว่าน้ำประปามันมีแร่ธาตุ หลายอย่างนะมันจะทำให้แบตเตอรี่เราเสื่อมไวแต่มันก็เสื่อมแล้วแหละแบตเตอรี่ มันเป็นหลักการนั่นแหละ ใส่น้ำกลั่นไปล้างนะ ล้างน้ำประปานะ จริงๆขวดเดียวไม่พอนะ แต่ว่าผมซื้อมาขวดเดียว เอาให้ท่วม แผ่นตะกั่วข้างในเฉยๆก็ได้ มันคือตะกั่วป่ะวะ เอาแผ่นธาตุแล้วกันไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกัน แต่มันก็มีตะกั่วอยู่แหละ อ่ะหมดนะ ทิ้ง นี่นะเขย่าเขย่านะ ล้างน้ำประปาข้างใน แล้วก็เทออก เห็นป่ะเห็นว่ามันสะอาดแล้วนะไม่ค่อยมีตะกันแล้วมันไม่มีแล้วแหละ เนี่ยเราเขย่าออกมาให้หมด แล้วก็ คว่ำทิ้งไว้พักหนึ่งนะให้มัน ออกมาให้หมดพอออกมาหมดแล้วให้น้ำมันออกหมดแล้วเราก็จะใส่น้ำกรดนะแบตเตอรี่มันก็น่าจะแห้งแล้วนะข้างในก็ อ้าวมีน้ำอยู่เว้ย อ่ะถือว่าแห้งนะแห้งแล้วกัน ต่อไปก็จะใส่ น้ำกรดนะ ข้างในมันก็จะมีขีดบอกนะใส่ประมาณไหน มีไหมวะ
มีข้างหน้านี่
มีนะ ดูให้ด้วยนะมือกล้อง เดี๋ยวใส่ไปนะน้ำกรด
มองไม่เห็นอะ
ยังไม่ขึ้นมาไง
อ่ะใส่ไปใส่ไป พอ
พอแล้วเหรอ
ขีดล่างใช่ไหม
อยู่ตรงนี้สิ
เอางั้นใส่ไปอีก
พอไหม
พอ
ถ้าเกิดใส่ได้สองรูก็คือพอนะ ซึ่งมันแค่สามขวดเอง นี่ก็ใส่ไปนะท่านผู้ชมใส่ให้มัน ตามขีดของมันนะ ให้มันอยู่ตรงไหนเนี่ย
มองไม่เห็นมองไม่เห็นอะ
ตรงโลหรือตรงแม็กเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูเอง
อันนี้คือน้ำกรดเหรอ
อืม
โดนก็คือแบบไหม้
มันอยู่ตรงไหนวะ
ไหม้ผิวเลยปะ
ไม่รู้ไม่เคยโดนว่ะ มันน่าจะร้อนๆแหละ แสบๆร้อนๆ นี่ก็ใส่ไปแล้วท่านผู้ชม
ระวังกระเด็น
หมดแล้วหนึ่งขวดนะ ตอนแรกนึกว่าจะไม่พอพอนะ ได้ สองลูกกับอีกจุดหนึ่ง
ระวังกระเด็น
อืม ดูดิ
เอออันนี้เห็นแล้วอันนี้เห็นแล้วเก็บไปอีกไปอีก
สุดเลย
บีบไปบีบไปเรื่อยบีบไปบีบไป ไปอีกไปอีกไปอีก
เอออะไรอะ
จะไม่ขึ้นถึงเลย
เออนี่เห็นนะ
อืม บีบไปอีกบีบไปอีก บีบไปอีก พอ
หมดสองขวดแล้วนะท่านผู้ชม
พอแล้วรู้แล้วน่ะ
รูดไม่เห็นเลยเหรอ
ตรงนี้ก็เห็น
อะไรวะนี่
บีบไปอีกบีบไปอีก
โอเค น่าจะพอนะมาแตะเขี้ยวข้างในนี่ ก็เหลือนะ น้ำกรด โอ้โห อยู่ตรงไหนวะเนี่ย
เออ
โอเคก็ โอเคอยู่นะ ก็น่าจะประมาณนี้แหละ ให้แตะเขี้ยวข้างใน ข้างในมีเขี้ยวอยู่ ต่อไปเดี๋ยวก็จะปิดฝานะ ปิดฝา ปิดฝา แล้วก็ จะเอาไปชาร์จไฟนะที่ร้านซ่อม ร้านซ่อมรถยนต์นะเพราะว่าที่บ้านผมไม่มีเครื่องชาร์จ ก็เดี๋ยวไปฝากร้านเขาชาร์จไว้ ก็เดี๋ยวชาร์จเสร็จ ก็จะเอามาลองใส่รถแล้วก็ลองสตาร์ทดูนะว่า มันจะใช้ได้หรือเปล่าสตาร์ทสักสองสามทีนะถ้าเกิดมันสตาร์ทแบบแชะขึ้นเลยแบบไม่จึ๊ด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 ก็คือใช้ได้โอเคงั้นก็เดี๋ยวไปดูกันที่ร้านชาร์จแบตเตอรี่เลย
The next day.
นี่นะครับท่านผู้ชมหลังจากเราล้างพวกตะกันอะไรที่เกาะที่แผ่นตะกั่วแผ่นธาตุแล้วนะ ผมก็เอาไปชาร์จมานะแบต เมื่อวานล้างนะวันนี้ไปชาร์จมาแล้วเดี๋ยวลองวัดไฟดูนะว่ามีไฟไหม ดูขั้วก่อนนะ นี่แป๊บนึงนะไม่ถนัดเลย อ่าประมาณสิบสองนะ สิบสองจุดห้าโวลต์นะเดี๋ยวผมจะลองเอาใส่รถนะ แล้วก็ลองสตาร์ทดูเดี๋ยวจะเอาใส่รถเดี๋ยวผมขอ เอาใส่รถกันนะวันนี้ถ่ายคนเดียวนะไม่มีมือกล้องนะโอเคเดี๋ยวใส่รถแล้วถ่ายดูครับเอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ ใส่แบตเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปสตาร์ทรถนะ เดี๋ยวจะสตาร์ทสัก สามครั้งนะว่าจะติดสามครั้งเลยหรือเปล่า โอ้ สตาร์ทได้ปกตินะเสียงโอเค ไม่แชะแชะนะเดี๋ยวจะดับ เดี๋ยวสตาร์ทอีกสองครั้งนะ โอเคโอ้โห เสียงสตาร์ทดี อีกครั้งนึงนะ โอเค ถือว่าประสบความสำเร็จนะ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะถือว่าประสบความสำเร็จนะท่านผู้ชม ก็เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนแบตใหม่นะเราก็ใช้งบประมาณไปไม่ถึงสองร้อยนะน้ำน้ำกรดสามขวดก็ ประมาณ ขวดละยี่สิบบาทหกสิบบาทน้ำกลั่นอีก ขวดหนึ่งก็สิบห้า ก็เป็นเท่าไหร่เจ็ดสิบห้า แล้วก็ ชาร์จแบตมาสามสิบบาทเองก็ร้อยกับห้าบาทโอ้โหถือว่าโอเคนะไม่ต้องเสียเป็นพันสองพันนะซื้อแบตใหม่ใช้ได้อีกประมาณหกเดือนถึงหนึ่งปีนะ ก็ไม่รู้จะใช้ได้จริงไหมนะเดี๋ยวก็ลองดูว่าอาทิตย์หนึ่งยังสตาร์ทดีเหมือนเดิมหรือเปล่านะ โอเคคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วคอมเมนต์ด่าได้นะคอมเมนต์ด่าเดี๋ยวผมจะได้เอาไปปรับปรุงในคลิปหน้านะผมก็จะถ่ายคลิปนี้ไปเรื่อยๆโอเคก็ไม่มีอะไรก็บ๊ายบายครับแค่นี้จบครับ